สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้มาแนะนำแนวทางในการเล่น Thorne เนาะซึ่ง Thorne ในเกมนี้ผมเอามาเล่นเป็น jungle เนาะ ซึ่ง สำหรับ Thorne jungle เนาะก็จะเป็นตัวที่ จะเน้นฟาร์มเนาะเพื่อให้เกิดไวๆนะครับผม ว่า Thorne เนี่ยมันเป็นตัว late game อยู่แล้วเนาะ ก็แนะนำนะผมว่าถ้าเกิดเล่น Thorne ฟาร์มแนะนำให้กดมากับเพื่อนจะเล่นค่อนข้างง่ายมากกว่านะครับผม เห็นที่ผมกดโซโล่ดู ก็ลองเล่นดูนะผมก็ เคยเห็นคนเล่นเอามาฟาร์มเนาะแล้วก็ค่อนข้างเก่งด้วยนะ คือมันจะเดินเกมค่อนข้างไวนะผม ในช่วงต้นเกมเนาะ พอมันเดินเกมไวเนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยมา พอมันได้ทำเกมไวเนี่ยแล้วถ้าเกิดทำเกมได้ด้วยเนี่ยต้นเกมเราจะ ค่อนข้างนำเนาะ พอมันนำปุ๊บเนี่ยเราก็จะเกิดไวนั่นเองนะครับผม โอเคนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะผมจะใช้เป็นเนี่ยครับผม สามม่วงเนาะในการฟาร์มนะครับผม เพราะปกติเนี่ยผมจะใช้เป็น สองม่วงหนึ่งเหลืองนะครับผมในการตีคนเนาะ แล้วก็จะใช้เป็นสามฟ้าในการตี creep ครับผม อันนี้เรามาฟาร์มเนาะก็จะใช้เป็น สามม่วงไปเลยนะครับผมเพื่อที่จะให้ฟาร์มไวๆเนาะ อันนี้ยังดีครับผมที่มี support มาช่วยฟาร์มเนาะ ก็ Thorne เนาะผมเป็นตัวที่ก็ฟาร์มไวพอสมควรเนาะแต่ก็ไม่ได้ไวมากนะครับผม แต่ถ้าเกิดมีของแล้วก็เป็น carry ที่ฟาร์มไวตัวหนึ่งเลยเนาะ นี่ผมก็จะตีให้ตายก่อนเนาะแต่อันนี้เขามาช่วยแล้วเราก็ต้องตามนะครับผม ใช่ครับเราเปลี่ยนเป็นเนี่ยครับ2ม่วง1เหลืองนะผมเนี่ยจะได้ slow เขาด้วยเนาะ อย่างเรามี buff แดงด้วยเนาะ โอเคเราได้มา1 kill นะถือว่าเปิดตัวได้ค่อนข้างดีนะผมสำหรับ Thorne ป่าเนาะ โอเคเสร็จแล้วเราก็มาเอา creep ตัวนี้นะผมอันนี้ต้องถอยก่อนนะ นี่ครับ ลำยืนนิ่งเฉยเลยนะอันนี้โอเคเราก็มาฟาร์มต่อนั้นนิดนึงเนาะ โอเคจังหวะนี้ผมกะจะเก็บ Objective เลยนะ นี่ครับแต่ เพื่อนเราไป fight เนาะเนี่ยครับนี้ผมก็เลยต้องมาช่วยเพื่อนก่อนนะ นี้ผมเพิ่งตีไปเมื่อกี้ครับอันนี้ก็ ulti ทำ damage นิดนึงเนาะ เนี่ยผมก็เปลี่ยนกระสุนนิดนึงเนาะก็เปลี่ยนเป็น2ม่วง1เหลืองนะครับก็แนะนำว่าเปลี่ยนกระสุนก็จะเปลี่ยนประมาณนี้นะผมสำหรับผมนะ นี่ก็ตีไปแล้วอันนี้ดู minimap นะเห็นไหมอันนี้ยีน่ามานะ ผมเลยต้องเดินอ้อมมานิดนึงเนาะ เนี่ยครับอันนี้ผมรู้ระยะมันนี้ไม่ถึงก็โอเคเดินเข้ามานิดนึงแล้วก็พันนิดนะครับผม โอเคพอเสร็จแล้วก็โอเคฟาร์มต่อครับผม นี่ก็คือเป็นธนูฟาร์มชิ้นเต็มแล้วนะนี่เราก็โอเคฟาร์มต่อเลยครับ เดี๋ยวฟาร์มเสร็จมาตรงกลางเนาะอันนี้มาช่วยเพื่อนนะครับผม นี่ก็ยิงมายิงยิงครับผมอันนี้พอเรายิงคิดว่าระยะสุดแล้ว ulti เลยครับผม แล้วก็อาจจะ มีหลายคนนะผมที่ผมเห็นค่อนข้างบ่อยเนี่ยก็คือ เวลายิงอยู่เนี่ยแล้วแบบอยู่ในระยะที่เรายิงได้เนี่ยจะชอบใช้ ulti เนาะ ซึ่งเอาจริงผมไม่ค่อยแนะนำเนาะก็แนะนำว่า ulti เนี่ย ถ้าจะใช้จริงๆก็เอาไว้ใช้เปิด เอาไว้ใช้ปิดซะส่วนใหญ่เนาะไม่ควรเอามาใช้ระหว่างที่ ตีคนได้แบบนี้ครับ ก็คือถ้าเกิดแบบเมื่อกี้ก็แบบตีได้เนาะแต่บางคนเนี่ย ผมเห็นว่าเขาอยู่เขาก็ใช้ ulti นะซึ่งผมก็ไม่ค่อย เข้าใจเท่าไหร่ว่าทำไมต้องรีบใช้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็แนะนำเฉยๆนะผม ก็สามารถใช้ได้นะว่าไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้แต่แค่แนะนำว่า ควรจะใช้ตอนท้ายหรือว่าเปิดจะดีกว่าเนาะ ทีนี้ก็ยิงไปแล้วผม เพราะว่าเวลาเรายิงเนี่ยเราจะทำ damage ได้เยอะกว่าเนาะนี่ครับหรือว่าเอามา last object แบบเมื่อกี้ก็ได้ครับผม ถ้าเกิดว่าโอเคเราคิดว่าระยะยิงเราไม่ถึงเนาะ ทีนี้ก็ตอดกลางนิดนึงนะ เดี๋ยวพอตอดเสร็จนี้ก็อันนี้กลับบ้านเลยครับผมเพราะเลือดเราน้อยละเคส นะครับ เสร็จแล้วเราก็โอเคกลับไปฟาร์มต่อเนาะ โอเคพาฟาร์มเสร็จผมก็จะมากลางแล้วแต่เพื่อนเคลียร์ creep แล้วโอเคเรามารับกลางเนาะที่จะไปล่างนะขออภัยครับผมพูดผิดเนาะ เราเคลียร์ creep ไปแล้วผมเคลียร์ creep ไว้เนาะแต่ไม่ต้องเคลียร์หมดนะ ว่ามันจะดู <laughs> เสี่ยงเกินไปเนาะเนี่ยครับ แต่วันนี้ผมพลาดนะ นี้เขา flicker มานะเขาน่าจะรู้นะผมว่า ผมเล่นเป็นป่าเนาะเขาเลย flicker มา ว่าถ้าผมสไลด์ไปแล้วเนี่ยก็คือผมไม่มี skill หนีละ ถือว่ายีน่าเขาตัดสินใจได้ค่อนข้างดีนะผม วันนี้ต้องมารับ creep ก่อนเนาะ นี้เราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะผมอย่างที่บอกผมว่า Thorne เนี่ยเป็นตัว late game เนาะ ฉะนั้นถ้าต้นเกมเราโดนเยอะเกินไปเนี่ยเราควรจะซ่อมฟาร์มอย่างเดียวเลยนะ อีกอย่างหนึ่งทีมเราเลือกมาเป็นยอนด้วยเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมช่วยเพื่อนเคลียร์กลางก่อนนะผม เนี่ยครับเคลียร์ไปเลย เคลียร์เสร็จโอเคผมก็จะเปลี่ยนกระสุนเนาะจะเล่นประมาณนี้นะผมจะเล่นเป็น แล้วก็พอมีของที่คิดว่าฟาร์มไว้เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็น2ม่วง1เหลืองแทนแล้วนะ ว่าเวลาเข้า teamfight จริงๆเนี่ยผมขี้เกียจมาสลับเป็นสีเหลืองเนาะเพราะผมไม่ได้ช่ำชองเท่าไหร่เนาะ เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น3ม่วงไปเลย ทีนี้ก็ตี object เนาะ นี่ผมสไลด์ไปแล้วนะแต่ <laughs> เขาดักพุ่มพอดีนะดีนะผมไม่ได้เดินมานี่ต้องทิ้งเลยครับผม นี่ผมกะจะทิ้งนะแต่โอเคเพื่อนเราเดินมาถึงนี่แล้วก็ช่วยนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีเนาะ ก็ยิงไปแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ดีครับผม ทีนี้อันตีเลยนะกะจะเคลียร์ creep ผมแต่ creep ไม่ตายเนาะก็เข้าไปรับนิดนึง ในวันนี้ดูไม่ดีแล้วอันนี้ถอยเลย นี่เพื่อนเราตายหมดเลยนะถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่นะผม แล้วก็ทีมเราเนี่ยด้วยความที่เป็นยอนนะก็ควรจะยื้อ late game ซะมากกว่านะ นี่ผมเข้าไปเคลียร์ creep เลยครับผม นี่ต้องแลกเลยนะผมสไลด์เข้าไปยิงเลยนี่ครับเคลียร์ creep ให้หมดเนาะ แล้วก็แข็งไม่ต้องกดนะเพราะว่ายังไงซะเราก็ตายนะครับ เมื่อกี้คือผมแค่จะเคลียร์ creep ให้หมดพอเนาะ ถ้าเกิดเคลียร์ creep ไม่หมดยังไงป้อมกลางแล้วก็แตกเนาะ เพราะว่าป้อมกลางเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับก็ ถ้าจังหวะเมื่อกี้แลกได้ก็แลกชีวิตไปแล้วผม แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่า creep กำลังจะเข้าอีก wave นึงเนี่ย การไปก็ไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องกันนะครับ แต่เมื่อกี้ผมดูแล้วว่า creep เพิ่งมาเนาะก็ เพื่อนเราก็ใกล้จะเกิดแล้วก็น่าจะมารับทันนะก็เลยโอเคตีไปเลย ยอมแลกชีวิตไปเลยครับผม นี่ต้องถอยนะ อันนี้ผมกะจะ trade damage ให้ได้เยอะนะครับ เนี่ยครับอันนี้ผมเผลอไปกดแข็งเนาะถ้าไม่กดก็น่าจะรอดเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนี่ก็ warp กลับเลยครับผม โอเคเสร็จแล้วนี้ต้องไปกลางนิดเนาะไปช่วยเพื่อนนะผมอันนี้ผมขึ้นมาเป็นมุลาก่อนนะ เพื่อที่จะได้เร่งเจาะเกาะนะผมแล้วก็ damage นะครับ แล้วก็ Thorne ข้อดีของมันก็คือมันเคลียร์ creep ไวเนาะ แล้วก็เวลาเคลียร์ creep เนี่ยอีกทีมเนี่ยถ้าเกิดยืนกันเป็นหมู่คณะเนี่ย โดนกระสุนสีฟ้านี่แรงมากเลยครับผมในช่วง late game เนาะ เพราะมันจะทำ damage คูณเข้าไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัวหลักนะครับ นี่ก็กะจะมาลองยิงต่อดูนะแต่เขาหนีไปแล้ว โอเคนี้ก็มาเก็บInfinite Slayer เนาะ หรือว่า Dark Slayer Shadow นะครับผมชื่อใหม่เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่เสียกลางแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม โอเคเราก็ฟาร์มไปเลยนะโอเคจังหวะนี้ผมได้มุลาแล้ว วันนี้ผมต้องทำ damage ให้ได้เยอะสุดละผมเลยเลือกที่จะออกเป็น ดาบ200เนาะดาบแดงแทนนะครับผม ก็ยังจะออกเป็นมุลาไม่ใช่มุลาขอไป ออกเป็นโอมิอาร์มก็ได้ครับผมแต่ผมคิดว่ามันน่าจะแรงไม่พอเนาะ ยังแรงไม่สุดไงก็เลยโอเคออกเป็นดาบแดงดีกว่านะผมเอาให้มันสุดๆไปเลยเนาะ ว่าเราเป็น2ยิงด้วยนะผม แต่ด้วยความที่เป็นยอนเนาะมันไม่ใช่ carry แบบ เอาตัวรอดเก่งนะครับ ก็จะตายไวนิดนึงเนาะก็เลยต้องมีผมเนี่ยคอยทำ damage เพิ่มนะครับผม แล้วก็เล่น Thorne ป่าเนี่ยจะเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มี sup ที่คอยช่วยดีๆเนาะ ที่ผมลองยิงดูนะแต่วันนี้ผมพลาดนะผม คำนวณ damage พลาดไปเยอะเลยเนาะ ก็เลยไม่ตายนะผม ก็อีกอย่างนึงคืออาญาเขาเกาะด้วยนะผมลืม ไปเลยว่าอาญาหลุดนะเกมนี้ อาญาเกาะบนหัวเขานะก็เลย ทำให้เขาอึดขึ้นมั้งครับถ้าจะไม่ผิดเนาะ แต่วันนี้ต้องรับกลางก่อนนะต้องทิ้งล่างเลย เนี่ยมาเคลียร์กลางก่อนนะ เนี่ยตี creep ก่อนนะผมพยายามตี creep ก่อนนะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยไม่ได้ต่อป้อมเราเยอะกว่านี้นะครับ ก็พยายามโฟกัสเนาะถ้าเกิดว่าเขาจะขึ้นบ้านเราเนี่ย โฟกัส creep ก่อนนะครับผมแล้วค่อยโฟกัสคนเนาะยกเว้นซะแบบว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาลึกจริงๆเนี่ย หรือว่าเขาแบบเขาเล่นเยอะไปเนี่ยโอเคค่อยมาโฟกัสคนนะ นี่ก็ฟาร์มไปนิดนึงเนาะ วันนี้ตามอารัมจับได้สวยนะผมจังหวะนี้ จับได้ carry นะนี่ carry เขาตายครับผม เนี่ยพอแล้วก็เวลาเราฆ่าได้เลยได้ assist เนี่ย skill 2จะ reset เนาะในช่วง late game นะผม reset เลยนะผมก็คือจะสามารถ ใช้ skill 2ได้อีกรอบนึงเลยนะแต่ถ้าเกิดช่วงต้นเกมเนี่ยเหมือนจะลด cooldown 90% หรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ นี่ปล่อยเขาตีล่างไปเดี๋ยวนี้เราเริ่มได้เปรียบแล้ว เพราะว่าเราเป็น2 carry เนาะแล้วก็เข้าสู่ช่วง late game แล้วนะครับ ก็2 carry เนี่ยจะมี damage ค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็อย่างนึงทีมเขาเป็นทีม fighter เนาะไม่ใช่ assassin นะครับผม ก็คือเขาก็สามารถโถมเข้ามาได้แหละแต่ จะรับ damage ของเราไหวไหมแค่นั้นเองครับผมเพราะด้วยความที่เป็น2ยิงเนาะ และ2ยิงก็เป็น2ยิง late game ด้วยนะครับผม อย่างวันนี้ผมยังไม่รีบตีป้อมนะ มาให้บู mage ก่อนนะผม เห็นแล้วโอเคมานะนี่ผมตอนรอจังหวะสไลด์ไปยิงดูนะ นี่ทดสอบ damage นะอันนี้ยิงได้ทีเดียวนะ นี่ถอยแล้วผมเพราะว่า creep มัน slow ตัวเองเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้ป้อม2เนี่ย creep มันก็จะ slow ตัวเองนะผม ก็ทำให้เกมมันไม่ได้จบไวเกินไปเนาะ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับฝ่ายที่บุกนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้ลองยิงดูนะ เนี่ยครับค่อนข้างแรงนะ ดีนะผมที่ ผมรอดนะถ้าเกิดว่าเขาได้แลกกับผมเนี่ยถึงก็จะเสียเปรียบเยอะกว่านี้นะครับผม ในจังหวะนี้ขึ้นกลางเนาะอันนี้เขาตาย2นะก็ถ้าเล่นจังหวะดีๆก็น่าจะจบได้เนาะแต่จังหวะนี้ก็ ดูทรงน่าจะยังจบไม่ค่อยได้นะผมเพราะว่า creep หมดนะ เนี่ยพยายามดู creep ดีๆเนาะ creep หมดนะเห็นไหม แต่ยังมีขวาอยู่นะนี่ก็ลองยิงขวาดูครับผม อันนี้เขาลองเล่นดูนะแต่เขาพลาดนะผม เนี่ยครับเขาพลาดนะนี่ผมยิงฟรีนะผมก็ย้อนยิงฟรีนะก็คือ2 damage หลักเนี่ยที่ยิงฟรี เกมวันนี้เขาตายหมดนะตาย5นะผมแล้วก็ กว่าจะเกิดอีกทีก็หลายวิอยู่นะผมก็น่าจะจบแล้วผมสำหรับเกมนี้เนาะ เนี่ยผมก็สไลด์ตีป้อมไปนะ เนี่ยผมก็จบไปแล้วผมสำหรับเกมนี้เนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะก็ ยังไม่แนะนำให้เล่นเท่าไหร่นะเอามาป่านะผมก็ถ้าแนะนำจริงก็ให้มากับเพื่อนดีกว่าเนาะหรือว่าถ้าจะเล่น carry เนี่ยแนะนำเป็นเอเลนดอร์ก็จะเล่นง่ายกว่านะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ